สวัสดีค่ะ มาถึงภาพรวมดวง สิบสอง ราศีนะคะ ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบนี้คือชาวราศีกุมนะ ชาวราศีกุมคือคนที่เกิด สิบสาม กุมภาถึง สิบสี่ มีนา หรืออีกช่วงหนึ่งคือ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะ คุณสามารถเข้ามาเช็คเป็นรายเดือนแต่ละเดือนได้นะคะ อันนี้เราจะขอไพ่ สิบสอง ใบให้ หนึ่ง เดือนต่อ หนึ่ง ใบนะคะ ขอใบแรกของเดือนมกราคมให้ชาวราศีกุมปี หกสี่ เดือนมกราคมคุณจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ มกราคมมีความสุขเลยค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ปีหน้าเป็นปีที่คุณจะมีความสุขกับตัวเอง ค้นพบงานเงินที่ใช่ได้มีการเกณฑ์อยู่บ้านได้ reunion union กับ twin flame soulmate หรือว่า คู่รักอะความรักความสัมพันธ์ที่มันสุกงอมมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานหรือเข้าถึงขั้น commitment กันด้วยนะคะ ราศีกุมเป็นราศีที่จะได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่รักอยู่กับบ้านนะคะ บ้านจะให้โชคให้ความสุข ให้ความอบอุ่นใจคุณดูสิได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารักแน่นอนสำหรับเดือนมกรานะ ขอดูกุมภาพันธ์ของชาวราศีกุมหน่อยนะคะ ช่วงเดือนเกิดของคุณเป็นแบบไหนบ้างนะ กุมภาพันธ์มาแล้วหนึ่งใบ กุมภาพันธ์มีเกณฑ์การเดินทาง การเอาแยกย้ายกันไปหลังจาก reunion อาจจะมีเกณฑ์ที่ต่างคนต้องต่างไปทำธุรกิจการงานของตัวเอง คุณจะมีความมุ่งมั่นในการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณจะไม่กลัวอุปสรรคขวากหนาม คุณจะรู้สึกว่าอยากออกเดินทางไปตามหาแรงบันดาลใจหรือตามหาการประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์การเดินทางและการห่างออกไปจากบ้านนะคะ หรือว่าที่อยู่อาศัยเดิมก็เป็นไปได้เนาะอืม โอเค ขอดูมีนาของชาวราศีกุมหน่อยนะ มีนาของชาวราศีกุมชัดเจนค่ะ อาจจะมีการเดินทางต่างประเทศหรือว่าต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน มีการติดต่อหรือการรอคอยกันนะคะ การติดต่อสื่อสารทางโลกโซเชียล เรามองว่าคนราศีกุมเนี่ยทำงานบางสิ่งบางอย่างสำเร็จแล้วกำลังวางเป้าหมายในอนาคต กำลังพิจารณาในอนาคตว่าจะทำอะไรต่อไปนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ย มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารจาก เอ่อ เขาเรียกว่าการงานทางด้านออนไลน์สูงมากๆเลยนะ เมษาค่ะของชาวราศีกุมนะคะ เมษาเป็นช่วงที่มีการขยับขยายเกี่ยวกับการงานชัดเจน สุขภาพดีขึ้น การเดินทาง การแข็งแรงขึ้น มีเสน่ห์ด้วยนะ ทำงานเก่งค่ะ เฉลียวฉลาดแบบปราดเปรียวมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเรามองเห็นว่าคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารทางด้านการงานมา แล้วก็มีการขยับขยาย การงานก้าวหน้าแน่นอน มีแรงบันดาลใจในการทำงาน ขยันมุ่งมั่น ดูดี มีเสน่ห์ในการทำงาน ประสบความสำเร็จนะ เดือนนี้ เดือนพฤษภาของชาวราศีกุมนะคะ ขอใบเดียวนะ พฤษภาแสดงว่าช่วงพฤษภานี่จะเกิดอะไรขึ้นเยอะมากเลยนะ นั่นไงคะ <coughs> ช่วงนี้นะ เรามองว่าคุณจะแบบมีเรื่องให้คิดเยอะอะค่ะ ให้ระวังเรื่องฮอร์โมน คุณอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่ามีอะไรกังวล จริงๆความกังวลของคนมันอาจจะไม่ใช่เรื่องไม่ดี แต่เป็นเรื่องที่แบบมันดีเยอะอะ คุณก็เลยไม่รู้จะจับต้นชนปลายยังไง เพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องเคลียร์เรื่องการนอนหลับพักผ่อน อาจจะมีเรื่องให้คิดให้กังวลเยอะ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามีเห็นไหมคะ นกอยู่ตรงนี้ เป็นนกแห่งปัญญาอยู่ตรงนี้ ไม่รู้โฟกัสหรือเปล่า คุณจะผ่านทุกอย่างไปได้แน่นอน เพราะฉะนั้นให้ไปดูแลเรื่องสุขภาพ การพักผ่อน การจัดเวลาในการพักผ่อน การดูแลตัวเอง แล้วก็ถ้ามีเรื่องคิดมากคิดเยอะอะไรนะคะ ขอให้นอน อ่า สวดมนต์ก่อนนอนนะ เป็นเรื่องที่ดีนะ <coughs> ขออภัย ทีนี้เรามาดูเดือนมิถุนาของชาวราศีกุมหน่อยนะคะ มิถุนาของชาวราศีกุม โอเค ติดมาแล้วค่ะ มิถุนานั่นไงคุณจะแข็งแรงขึ้น เรามองว่าคุณกำลังเลือกงานที่ใช่อยู่ เลือกเส้นทางชีวิตที่ใช่แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ค่ะ มันจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ เป็นงานใหม่ เป็นแรงบันดาลใจใหม่ เป็นมิติใหม่ในการทำงาน แล้วก็การค้นพบจุดมุ่งหมายที่ตัวเองอยากจะทำให้สำเร็จ คุณจะได้แรงบันดาลใจที่ชัดเจนมากๆ ความรักความสัมพันธ์จะมาแบบมี passion สูงมากๆ ดึงดูดกันเร็วมาก แล้วก็มาเหนือความคาดหมายด้วยนะ สำหรับเดือนกรกฎาคมของชาวราศีกุมค่ะ ติดมือมาแล้ว นั่นไงคะ เดือนนี้นะคะ ใครที่คบหาดูใจกันมามีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานชัดเลยนะ แล้วก็ความมั่นคงได้กลับไป reunion กับบ้านค่ะ หลังจากที่ประมาณเดือนกุมภาคุณห่างหายบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคนไปอาจมีเกณฑ์ได้กลับมาเจอกันนะ งานซ่อมบ้านนะคะ การ renovate บ้าน การทำบ้าน การก่อร่างสร้างบ้านนี่จะประสบความสำเร็จมาก การงานคุณจะมั่นคงขึ้นค่ะหลังจากที่คุณค้นพบแรงบันดาลใจแล้วทุกอย่างจะเข้าสู่จุดที่มันมั่นคงเสถียรดีมากๆ ได้กลับไปสู่บ้านเส้นทาง Twin Flame Soulmate นะคะ อาจจะได้ reunion กันก็ได้ หรือว่า ครอบครัวของคุณจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ้านจะให้โชคนะคะ อืม ดี สำหรับ เดือนกันยาของชาวราศีกุมนะ เดือนกันยาเป็นเดือนที่คุณเติมเต็มตัวเองได้เต็มที่แล้วค่ะ เป็นเดือนที่คุณจะไม่ได้สนใจใคร มีความสุขกับตัวเอง มีอะไรให้เลือกทำเยอะมากๆ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณจะมี option เข้ามาให้เลือกนะ แล้วก็ ดูเป็นคนที่ใกล้จะ success บางสิ่งบางอย่างแล้วอะ เติมเต็มตัวเองได้ อยู่กับตัวเองได้ มีความสุข เจองานที่ใช่ เจอทางที่ใช่ มีความสุขเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆ แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเอง คุณจะดูมีเสน่ห์นะ คุณจะดึงดูดใครหลายๆคน โอกาสหลายๆโอกาสเข้ามา เพราะว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองของคุณเนาะ ขอดูเดือน กันยาหน่อยนะคะ สิงหาแล้วก็กันยาแล้วก็เดือน ใช่ไหม โอเค สิงหาเราขอดูเดือนกันยาหน่อย เดือนกันยาให้ระมัดระวังนะคะ การคำพูดจาหรือว่าเรื่องที่มันทำให้คุณต้องมีการขัดใจกัน อาจจะขัดใจกับตัวเอง ความคิดขัดสนหรือว่าคำพูดที่ขัดแย้งกับคนรอบข้าง แต่เรามองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะ มันอาจจะแบบยังจับต้นชนปลายไม่ถูก พลังงานมันเลยประเดประดังกันอยู่เนาะ คุณเติมเต็มกับตัวเองได้แล้วค่ะ อาจจะมีเรื่องที่มากระทบใจหรือมีใครพูดอะไรไม่ดีกับคุณไม่เห็นด้วยกับคุณ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณปล่อยวางเรื่องนี้ เดี๋ยวเข้ามาเช็คเป็นรายเดือนอีกทีหนึ่งเนาะ เดือนตุลาคมของชาวราศีกุมนะคะ แต่ราศีกุมจะเป็นราศีที่มีความมี passion ในการทำงานสูงมากเลยปีหน้าเนาะ นั่นไงคะ ชัดเจนค่ะ มีความเฉลียวฉลาดมากๆ คุณจะเป็นคนพูดอะไรตรงมากๆเลยนะ มีความฉลาดตัดอะไรได้ตัดเด็ดขาดมากๆค่ะ คนเขาจะเกรงบารมีคุณนะ เพราะคุณจะมีความชัดเจนในการใช้ชีวิต Queen Queen of Swords เนี่ยให้ความรู้สึกว่าอะไรที่ไม่ดีคุณจะตัดไปเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ดีๆคุณจะเลือก คุณจะมีสติปัญญา มีเขาเรียกว่ามีปัญญาในการเลือกใช้ชีวิตมากขึ้น คำพูดเด็ดขาด ให้ระวังเรื่องคำพูดเหมือนกัน คำพูดคุณอาจจะตรงแล้วก็แรงมากๆก็ได้ แต่ว่ามันเป็นความจริงอะนะ คุณจะเห็นความจริงในชีวิต เอ่อ ได้เจอทิศทางที่ตัวเองใช่ การตัดสินใจได้ดีมากๆ สำหรับเดือนตุลาเนาะ เดือนพฤศจิกาของชาวราศีกุมค่ะ ล่วงมาแล้ว พฤศจิกาดีไหม พฤศจิกาเป็นเดือนที่คุณจะได้รับความยุติธรรมในการใช้ชีวิต ใครที่ทำงานมีเกณฑ์อาจจะได้ต่อสัญญานะคะ เซ็นสัญญาหรือถ้าความรักความสัมพันธ์มาถึงจุดจบแล้วนะคะ อาจมีเกณฑ์ที่จะต้องเซ็นใบหย่าร้างการห่างกัน แต่มันเป็นการจบที่ถูกต้องนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้มีความทุกข์ใจอะไร แต่เดือนนี้คุณจะแบบเขาเรียกว่าคุณตัดสินใจได้ดีอะค่ะ มันลากยาวมาตั้งแต่เดือนตุลา คุณจะได้รับการตัดสินใจที่ดี อะไรที่คุณไม่เคยได้รับความยุติธรรมในชีวิต เดือนพฤศจิกาคุณจะรู้สึกว่าคุณได้รับความยุติธรรม คุณ balance ตัวเองได้ คุณเห็นความจริงในชีวิต คุณประจักษ์ คุณฉลาดขึ้น แบบสายตาคุณจะเห็นอะไรชัดเจนขึ้น ไม่ ไม่มีดราม่า เราจะ เราจะยอมรับความจริงได้ดีมากๆเลยเนาะ สำหรับธันวาคมของชาวราศีกุมนะคะ จบปีคุณจะเป็นแบบไหนอ่ะ จบปีด้วยความ เดือนปีหน้าจะเป็นปีที่คุณพัฒนาตัวเอง ธันวาคมเป็นปีที่คุณอยากจะริเริ่มเซตชีวิตตัวเองใหม่ค่ะ ริเริ่มหาข้อมูลใหม่ ริเริ่มความรักใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา คุณจะเริ่มหาข้อมูลพัฒนาตัวเองดีมาก ปีหน้าจะเป็นปีที่คุณพัฒนาตัวเองได้เยอะมากๆ หาความรู้หาข้อมูลค่ะ ใส่ใจในการดูแลพัฒนาตัวเองทางด้านจิตวิญญาณจิตใจ ศักยภาพหรือว่าทางด้าน material อาชีพการงาน การเงินการเรียนชัดเจน มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ได้ริเริ่มงานใหม่ ได้ริเริ่มความรักใหม่กับตัวเองนะ ขอดูคำแนะนำค่ะ ให้ชาวราศีกุมหน่อยนะคะ ปีหน้าปี หกสี่ ของคุณเป็นแบบไหนนะ เราได้มาแล้วค่ะ Gentleness อืม มันเป็นช่วงที่คุณจะมี เขาอยากให้คุณใส่ความสนุกลงไปในชีวิตนะ ปีหน้าคุณจะได้เสพศิลปะ มีความสนุกในการใช้ชีวิต เหมือนได้ใช้เวลากับงานอดิเรกหรืองานที่ตัวเองชอบ แล้วบอกแล้วคุณจะเจองานที่ชอบ เจอช่องทางการทำเงิน เจอแรงบันดาลใจที่ใช่ แล้วก็เจอความรักหรือว่ามันคลิกกันอะกับสิ่งที่คุณชอบ มันทำให้คุณมีความสุข ดูคุณสุภาพอ่อนโยน มีเสน่ห์นะคะ ชาวราศีกุมเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว คุณยิ่งมีเสน่ห์ไปใหญ่เลยอะ งานของคุณหรือความเป็นตัวเองของคุณจะดึงดูดผู้คนเข้ามาเพราะความมีเสน่ห์ในตัวคุณเนาะ แล้วเขาบอกว่ายิ่งคุณมีความสุภาพมากเท่าไหร่ คุณจะช่วยผู้คนปลอบประโลมผู้คนได้ เพราะฉะนั้นงานที่เป็นงาน create งานสร้างสรรค์ งานเกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์ งานเกี่ยวกับโชว์ไลฟ์สไตล์ หรืองานเกี่ยวกับศิลปะ เหมาะกับคนราศีกุมสำหรับปีหน้ามากๆเลยนะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ให้ชาวราศีกุมปี หกสี่ หน่อยนะคะ ชาวราศีกุมอยากให้คุณเชื่อและไว้วางใจในทุกเรื่องนะคะ ความรักความสัมพันธ์ออกมาว่า trust แปลว่าใครที่มีคู่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะได้อยู่ด้วยกันหรือต้องแยกกันไป มีเกณฑ์นะคะว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาเมื่อคุณเชื่อและไว้วางใจในความรู้สึกในเซนส์ในสัญชาตญาณในคู่ของคุณ ส่วนใครที่ยังไม่มีความรักความสัมพันธ์ เป็นปีที่คุณจะมองโลกและมองความรักในมุมของการไว้วางใจ คือคุณต้องเชื่อว่าคุณมีคนของคุณ แล้วคุณก็จะมีจริงๆ เพราะมันให้พลังงานของคนที่อาจจะได้กลับมารียูเนียนกันกับคนที่ห่างจากคู่ไป มันต้องใช้ความไว้วางใจซึ่งกันและกันมากๆ เป็นช่วงที่คุณจะต้องเชื่อมั่นศรัทธาในความรักนะ เป็นปีที่คุณจะมีความสุขค่ะ มีเสน่ห์ แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จกับบางสิ่งบางอย่างได้ริเริ่มตัวเองนะ สามารถติดตามคลิปเป็นรายเดือนได้ แล้วก็คลิปต่อๆไปของเราได้ สวัสดีปีใหม่นะคะ